บอเนอร์
ตึกตั้งลมนะห้ามปีนขึ้นข้างบนนะ
น้ำห้วยเย็นเจี๊ยบ
ตั้งบนบนน้ำตกมันสูงครับ
สูงกะ
สูงอยู่แหละ
ตกงามหนักกูกูเดินขึ้นมาไหนเดียวไหนไปไทยก็ได้
เดินขึ้นตรงนี้เนาะ
ครับเดินนี่เนี่ยขึ้นนี่ไหน
อ่า
แต่แต่ก่อนตามนั้นคือนี่เดียวมันมันอุก
ครับ
เนี่ยเปิดมีตังนี่นี่ขึ้นนี่ก็ได้นะ
เดินระวังด้วยนะห้ามขึ้นไปบนน้ำตกนะ <laughs> โอเค
เดี๋ยว
ครับ
ไปเขาก็ไปแอลก็ได้ไปพอเพื่อพอร้อนตัว
เออฮะอันสะท้อนน้ำผมไปครับเดี๋ยวผมเอากล้องไปก่อน
แต่ต้องลงถ้าต้องบนนะอุ๊บน่าจะอุ๊บ
อ่าน้ำผมเลยเดี๋ยวผมช่วยไป โอ้ขึ้นกันยาก <laughs> เอามาทางเพศดีกว่า เออทางนี้ง่ายกว่า ครับผมตอนนี้ หลังจากที่เราลงมาจากภูเราะ ไปก่อน
ไปครับ
โอเคนั่งเฝ้าต้องดูกันเด้อ อ่า เราลงมาจากภูเราะโฮมสเตย์ครับทริปนี้พิเศษครับสทบอกว่าเดี๋ยวจะป้าละออนมาเล่นน้ำตกตัว ผมก็ยังไม่เคยลงมา น้ำตกนี้สักเตี่ยนะฮะเคยแค่นั่งรถผ่าน กับ
น้ำเยี่ยวลงใส่น้ำแล้วเยี่ยวเยี่ยวทางคุณนะ
ห้ามให้เหี่ยวลงน้ำนะ
จะไปพิษ แม่น้ำคงคากัน
<laughs> ครับอืม นี่ครับโอ้ละออนกับน้ำนี่มันนึงถูกกันแต่เนาะ ขนาดอากาศเย็นนี่มันตึมกว่านี่
นี่ก็แล้วหมูอ่อนหมอมาทำฝ่ายกัน
ครับ
แล้วมาทำกันได้ขึ้นครับน้ำน้ำปัดนะ
อืม ครับ โอ้นี่ผมกำลังอ่ะหูว่าตอนนี้มีน้ำตกนะเนี่ยก็นึกว่านี่คือ
นี่ครับ
มีกา
ลุ่มลุ่มตางนี่มีนี่หมันแหลมตกแต่สูงกว่านี้งามกว่านี้นะแต่อันนั้นมันตางไปถึงเขาต้องไป
ลุ่มนี่นะ
เข้าจากสวนลิ้นจีจังลุ่มขึ้นมา
ครับ
แต่ว่าเตียวขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันตางมันจะยากหน่อยนะ
เออโอ้โหนี่ครับ ขนาดผมขึ้นมาปังกุเลาะมันขนาด ยังบ่หูว่าตอนนี้มีน้ำตก เพราะฉะนั้นเอาแล้วครับเขาได้ แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง อู้อู้อู้
ที่ที่จริงเพิ่นที่จริงมันขึ้นมาตั้งเท่
อ่าฮะวันนี้ตั้งขึ้นของเปิ้น
ขึ้นมาห้องขึ้นมาเท่
อ๋อ แหมอดใจมันได้เนาะมาเนาะ <laughs> ตัวมาเลย โอ้นี่ถือว่า
อันนี้แต่ก่อนเป็นฝ่ายคนทำฝ่ายนี่มันยังเหลือน้อย
ครับ อืม
ฝ่ายคนฝ่ายแมว
น้ำมันแห้งอ่ะ
น้ำมันแห้ง
ครับ
เนี่ยอย่างนี้อาจจะคันเดือนะ
เดินระวังตีนด้วยเด้อ
หายเด้ออย่าว่าหายเด้อ
แล้วมันมีจื่อน้ำตกแล้วครับสอ
อันนี้บะหมี่ครับเปิดกับห้องน้ำตกฝั่งกุลอมีทีเดียวนี่ครับ
อ๋อ
เปิดกับห้องน้ำตกฝั่งกุลอฝั่งกุลอ
ทุกคนมันมันจะมีตั้งหลุมท่านเหมือนจริง ถ้า ที่คะแนนนะครับพ่อเราได้ไปน้ำตกขุนก้อนอีโลอะเออแต่ หวยละ
โอ้ปลาแล้วน้ำตก น้ำตกแล้วปลาแล้ว
น้ำตกน้ำตกจิ๋ว
อืม โอ้
ปฏิช่วยแล้ววะ
ละอ่อนเจอน้ำตกนี่โห เหมือนป่าได้น้ำเลยครับ งามก็งามก็
เนี่ยเป็นฝ่ายแมวเนี่ยฝ่ายเปิดห้องฝ่ายชะลอน้ำนะครับ
ครับอ๋อ
ยังอยู่นะที่ทำตัวหมู เทศบาลเนี่ยคนนะครับ
ที่ที่เทศบาลมาทำแล้วครับ
ทำทำตัวหมูออน หมูเครือข่ายเมื่อกี้นะ
อ๋อ
เนี่ยถึงแล้วรถน้ำตกอยู่เนี่ย
มาแล้วเฮ้ยน้ำตกเจอแล้ว
ชื่อจุดการเดินทาง
นี่ครับน้ำตก ปางปุเลาะ อันนี้เป็นทิปทิปแถมฮื้อนะฮะนี่แถมฮื้อเลย
น้ำใสไหลเย็นเลยนะนี่นะ เนาะน้ำใสไหลนี่เลยนะ
ใสมากครับ โอ้นี่ถ้าน้ำช่วงที่น้ำนักกว่านี้จะงามกว่านี้นะครับเนาะ
น้ำกวาหน้าฝนนี่ บ้างบ้างอ่ะ
อ่ะอืม
หน้ายังสักติด สัก
ไหนมันไปกันนะ
สักช่วงปีใหม่นะ
ครับ อ๋อช่วงปีใหม่นี่น้ำนักกี่ไร
ปีใหม่น้ำนักกว่านี้นะ
อ๋อ
นี่เลยมาเป็นเลยเลยมาเป็น
ปีใหม่นี่ปีใหม่มกราแหละ
ครับปีใหม่เออช่วงธันวาช่วงเนี้ยน้ำน้ำมันจะนักกว่านี้
อ่ะ
เนี่ยถ้าเขา อันนี้เป็นตังขึ้นไปแปลงน้ำเนี่ยท่อแต่ก่อนผมท่อ
ครับ
ลูกนี้มันจะล่อเวลาเขาซ่อม บนเมื่อก่อนนี้มี ท่อน้ำปตอใส่สวน
อืม
ก็จะเดินอ้อม
ครับ
ขึ้นไปบน
อืม
หัวร้อนจะขึ้นแล้วเตยมาว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปพุ่นเดี๋ยวเกิดมันจริงมันผ่าตกมันไป
ครับ นี่ต่างมันจริงได้เนาะ โอ้โหม่วนก็เต้น ม่วนก็นี่
ผมอยากเล่นน้ำลึกอะแต่มันหนี
อยากเล่นน้ำลึกกันหองเล่งทรายเขาเหรอ
ว้าว
จะเอาลึกมาเหือ
เอาลึกสอง
ผมว่าครู
ฮะ
เขาเขาแปลงไอ้มองน้ำใหญ่ๆของแต้เลยนะใส่นี่แปลงล้างลิ้นมาใส่
อ่า
อันนี้นะมองขนาดนะทำท่องเที่ยวขึ้นมาพอนึง
เออ
เอาเข้าไปเอาข้าวเปลือกมาตำนี่ก็ได้
อ่า
ตำข้าวเปลือกในตะกอนนะ นะน้ำ
อืม โอ้มะ
สติมันเดินมาแบบไกลนะครูจ้างท่านเดินมาน้อยเดียวแหละ
น้อยเดียวน้อยเดียว
น้อยเดียวแบบไกลๆ
โอ้นี่ต้นนี่หลายปีแล้วเนาะ
อ่าต้นเก้าไห ต้นไทรเนาะ
โอ้นี่เออ โอ้แหมน้อยนี่ล่มเลยนี่
เป็นอย่างว่าต้นนี้ล่มต้นนี้มันขึ้นไงละ
อ๋อมันกั้ม
ต้นนี้แห้งไก่ เล่นได้สบาย
โอ้นี่ถ้ามันมีแอ่งน้ำลึกเล่นในสมอเนาะ
แม่นแม่นนี่ถ้านี่เขาโอย
ทำทำฝายกั้นมาได้ครับ
นี่ถ้าฝ่ายอยู่นี่ฝ่ายมันน้ำปัดหมดนะ
อ๋อ
นี่อยู่นะ
ครับ ถ้าเราทำฝายกั้นยกสูงเหรอ
มันมันเขาพิษมันก็ได้เขาพิษมันก็ได้ระดับถ้าเขาทำอี
ฮะ
หน้ามันก็ได้ระดับ
อ่า
เตี้ยอยู่ ถ้าอยู่ได้อยู่นี่นะ
เออถ้า ผมว่าตอนนี้ถ้าทำถ้าทำระดับเอวเนาะ
นี่แต่แรกก็ทำไว้สูงอยู่กะ
ครับ
มันมันทำ ทำคนละปีไงปีคือปีแล้วนี่นี่ของปีก้อนนะ
ครับ
ปีแล้วนี่เป็นดินครับ ไม่มันได้แต่มันมาอยู่ถ้าเขาทำปูนยี่มันจะอยู่อยู่นะ
อืม ครับ
ทำปูนผสมดินนะ
ครับ
อยู่
นี่ผมว่าถ้าทำสูงระดับเอวนี่เนาะ
ปูเหมาะแล้ว
โอ้ถ้าน้ำนี่เป็นตอนนี้เป็นน้ำมดเล่นได้นะ
ครับ ทำเดียวเนี่ยถ้า นายมาเนี่ยว่าจะขอโครงการแปลงอ่างน้อยๆอยู่บนเนี่ยบนนี้จะมีสวนจีอยู่สวนเดียวขอให้ผ้าสวนใบกว้าง
อ่าฮะ
แต่เขาจะทำอ่างอยู่เหนือสวนพุทธน้อย เพราะถ้ามันเป็นมัน
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าทำได้อ่างขนาดน้อยนะ
อืม
การเกษตรที่นี่นี่เขาปักรอดแถวลุ่มเขาใจ ผลประโยชน์ได้หมดเลย
ใจน้ำได้อ่าครับ
ได้ผลประโยชน์นักขนาดละ
โอเค อ่าเดี๋ยวผม
เราอ่อนเลยนะ
ปิดคลิปนี้ ด้วยฉากน้ำตกนี่แหละอ่าเดี๋ยวเอาละอ่อนมาปิดคลิปกันแล้วกันน้อยก่อนที่จะให้เล่นเต็มที่เลย <laughs> อ้าว เด็กๆเราจะมาลาผู้ชมกันหน่อยแล้วมามาตอนนี้หน่อยก่อนจะเล่นอ่า อ่า วัน วันนี้นะครับ เขาก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะสำหรับทริปวันนี้นะฮะขอขอบคุณเพื่อนประชาใจมีพักนะฮะที่เป็น ผู้สนับสนุนการเดินทางในเรื่องการรถแล้วก็เรื่องของงานการอาหารนะแล้วก็กลุ่มของเจ๊ตายนางฟ้าสายบุญนะฮะก็สนับสนุนในเรื่องของ การเดินทางในครั้งนี้ตัวเหมือนกันทั้งสองงานบ่ว่าจะเป็นตะวะ การเล่นฟุตบอลนะการได้เสื้อหมูเฮาขอขอบคุณ พระผู้ใหญ่ใจดีหน่อยแล้วขอบคุณหน่อย ขอบคุณแล้วบ๊ายบาย